คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 50 ปีและสตรีมีครรภ์ควรขี่จักรยานการรับชม โอเคครับ ก็จุงกะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนครับ วันนี้ก็พอดีผ่านมาเจอพี่เจครับ พี่ JCM ครับ วิ่งจนหลุดล้อเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็จอดอยู่ ร้านช่างตอนครับ อ๋อคิมล็อก นี่น่าจะเป็นการ บล็อกน้ำมันครับ น่าจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหรือเปล่า เบรกแตกเบรกรั่วหรือว่าผ้าเบรกหมดไม่แน่ใจ ดูครับช่วงล่างเขาเปลี่ยนเพลาเดียวครับ เพลาเดียวเพลาเดียวดูโบกี้เขาครับนี่ นี่แหละครับแบก เจ้ายักษ์200เรา ล้อก็ถอดไว้นี่ครับ เหยียบน้ำเหยียบขี้ตม ให้เพลาข้างมันอยู่ไหนวะ โอ้หามเลย นี่ไงเพลาข้างเขาครับ ไม่รู้ช่างไปไหนครับ น่าจะออกไปทำรถข้างนอกครับ วิ่งจนหลุดล้อเลย ดูยางเขาครับนี่ ดอกยางโหดๆไปเลยมีเส้นนี้ครับที่ เก่าของเขา แต่มันก็ยังพอใช้ได้อยู่ เส้นหนึ่งนอกนั้นก็ใหม่หมดแล้วครับ ขั้วแบตครับสุดจัดไหมพี่น้อง ช้อนก็มีประโยชน์นะครับเวลาขั้วแบตหลวม <laughs> เห็นไหม นี่ช้อนก็มีประโยชน์ครับเวลาขั้วแบตหลวมใช้ได้หมดครับตะบงตะปูนะครับใช้ได้หมดนะครับ นี่ครับเกลือถ้าทำกับข้าวไม่พอก็มาตักเอาอยู่นี่แหละครับทำกับข้าว <laughs> หยอกหยอกนะครับ หยอกหยอกครับผม <laughs> เอา นี่ช่างตอนดูดทำไมวะ โอ้ดูดน้ำมันมาล้าง นี่ก็ เป็นพวกชุดลูกปืนนะครับ ดูเครื่องมือช่างวางไว้ครับ เบรกมันน่าจะรั่วเลยครับในพวกเห็นไหมนี่ ช่างตอนก็ได้รื้อครับรื้อ ส่วนหางก็ยังไม่เก็บงานครับเนี่ยยังไม่เสร็จเลย เห็นไหมเชื่อมยังไม่เสร็จเลยครับ เชื่อมไว้งานเร่งด่วนครับ ก็เลยเอาให้พอลองดูว่าย้ายได้ แล้วก็จะตามเก็บ งานเชื่อมใหม่ครับแล้วก็ข้างหน้าก็ยังไม่เสร็จนะครับ เห็นไหมข้างหน้าก็ยังไม่เสร็จครับ น่าจะ ไม่รู้เขาจะทำยังไงครับต้องรอดูนะครับ รถเต็มอู่เลยครับช่างตอน ฝุ่นตลบเลย รถปูน โอ้10 ล้อคันนี้ก็ถอดล้อคือกัน โอ้ช่วงล่างน่าจะพอกันนะครับกับ JCM เราเนี่ย ใช่ไหม พอกันไหม อันนี้ของเขาสองเพลาครับ นี่ของเขาสองเพลา ส่วน JCM เราเพลาเดียวครับ เพลาเดียวเด้อพี่น้อง คัสซีสวยนะครับ JCM เรา คัสซียังแจ่มอยู่เลยอะ ค่อยๆใช้ไปครับค่อยๆทำไป ปรับแต่งใช้ไปเรื่อยๆครับ เนาะ ตรงไหนมันไม่ดีก็ค่อยๆเปลี่ยนไป อย่างพวกลูกมงลูกหมากอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่แตกนะครับเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ ถ้ามันแตกก็ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ หางนี่ก็ค่อยเสริมไปครับเนี่ย เสริมไป เดี๋ยวก็แข็งแรงอยู่เองครับค่อยๆทำไป ก็ดีกว่าไปลงทุนใหม่เรา12 ล้อก็ 8-9 แสนอยู่ไหม พร้อมใช้น่าจะล้านนะมั้ง อันนี้ก็ย้ายได้ครับถ้าย้ายไกลเราค่อยจ้างเขา ใกล้ๆก็นี่ครับใช้เทรลเลอร์ตัวเองครับ เติมน้ำมัน1,000ก็ย้ายได้ตั้งหลายเที่ยว จ้างเขาเที่ยวหนึ่ง 3-4 พันครับ อันนี้ของเทเลอร์บ่เนี่ย นักเรียน นักเรียนครับ โอ้ เป็นผ้าเบรกใหม่ ฟูโซ่ ฟูโซ่ครับ อุ้ย ลูกพี่ได้ไปใส่หนูไหม โอ้นี่เตรียมแล้ววันนี้ก็ไปนี่ เมื่อคืนได้ไปไหม
ไม่ดูต้องถามอีก
เมื่อคืนพี่ตอนได้ไปดักหนูไหม
นี่ไงมาแล้ว
อ๋อไหน เย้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  พอดีผมมาสั่งหนูครับ
นะ
พอดีมาสั่งหนู
ทักท้วงบ่
ยังอะไรบาลอยดะตะเตีย
ถูกไหมช่างบอล ฮะ ถูกไหม ถูกเนาะเนี่ยถูกยกบอลล้างไหมถูกล้าง
ไม่ได้ใส่หนูกี่วันแล้วเนี่ย
3-4 มื้อแล้วบ่ได้ใส่
โอ้
แต่บ่ได้จักเทื่อหรอก มันหนาวโพดนอนบ่ออก
ผมใส่8เที่ยแล้วบ่ถือจ้าตัว <laughs> โอ้
เอามาให้เรากล่องนั่นน่ะยกไม่ไหวต้องเอา ถ้ากันเอาอะไรยก คุณจะเอารถ เท โอลิฟยกมา
อ๋อตู้อะไรจ๊ะ ตู้อะไรพี่ตอน อู้อันนี้สั่งจากญี่ปุ่นเชียงกงมาบ่เนี่ย
แมน
โอ้ ของจากเชียงกงมาเข้ามาอย่างงี้บ่ แพ็คใส่ลังไม้มาเลยวะ นี่บ่ไอตัวนี้นะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ อันนี้ลูกหนึ่งเท่าไหร่นี่
ไม่รู้ ไม่รู้เคยถาม
โอ้โห แต่ก่อนนี่ผมแบกอันนี้แหละแบกวิ่งเลย
แม่นบ่
เออ
ลองยับเบิ่ง
โอ้
โอ้
มันจะเอาอะไรยกเนี่ยรอกหมดแล้วมั้ง
เครนเครนเครน
ไม่เวลายกขึ้นน่ะ
เครนไม่ยกลงก็เครน
ต้องเอาเคน อ๋อ โอ้ยังใหญ่เลยนี่
นี่ไม่ต้องรื้อไม่ต้องซ่อมได้เลยบ่
หน่อย
นี่จับเสียบเลย
ก็อันนี้มันติด ถังต้องถอดอีก
ลำบากเลยตรงมัด
โอ้งานเข้าช่างตอนอีกแล้ว
อย่าไปดันอย่าไปดัน
ยะ โอ้เด้งกลังเตอ
ไอ้ตู้
ตัวดาวเลยต่อ
อ๋อดึง
มันหมุนง่ายปะนั่นบ่พี่ตอน
เอ้า มันมีปั๊มมัดพวงมันก็หมุนง่ายตลอด
ถังน้ำมันนะ
นี่เมียไม่มีเครื่องซักผ้าจะเอาไว้เนี่ยให้เอาเนี่ยซัก
<laughs> ยี่ผ้ายัดเลยผัวก็เป็นคนหมุน <laughs> แม่งถังน้ำมันเลดอย่างสวยเลยวะ
โอ้ยปนันโทรบอกกันให้มาช่วยกันยกลงแม่ จะไม่ยกไหว
โอ้ งานช่างเลยนะนี่พี่ตอนนี้ พี่ตอนอันนี้เสร็จไหมตอนเย็นเนี่ย
ต้องถามว่าอะไรมีมาตอนให้ตอนไหน
เอาเหลืออะไรจ๊ะ
กระบอกยังไม่ได้เลย
กระบอกอะไร
กระบอกบีก
อ๋อ พูดถึงประกอบก็น่าจะทันอยู่เนาะวันนี้เนาะ
ถ้าอะไรพร้อมมาไม่เกิน4 โมง 5 โมงก็ ยังเสียใหญ่เลยแล้วบ่
ไม่รู้แล้วตอนค่ำมันเอามันทำชั่วโมงนี่มันก็จะไม่ย้ายเข้าบ้านบ่
มาซื้อมาแล้วนี่สิ
อะไรก็ยังไม่มา
บ่
โอ้เปลี่ยนหลายแนวอยู่ตัวนี้นึกว่าจะเปลี่ยนสภาพเบรก
ซีลรั่ว
อันนี้ตัวนี้รั่วไหมข้างบนนี่
ตัวนี้ซีลรั่วแต่ลูกยางไม่รั่ว
อันนี้จะสุนซื้อแล้วบ่
ไปแล้ววะ
เออ
พอมาซีลไม่ให้เนี่ยไปแล้ววะ ไปแล้วนะ
เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ครับนี่ ก็บอกเบรกตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่4ตัวเลยบ่
ถ้าเป็นเปลี่ยนตะกรังนั่นเปลี่ยนซีลนี่เปลี่ยนกระบอกเบรก
ถ้าอะไรมาก็ทันครับถ้าอะไรไม่มาก็ นอนกินข้าวลิงนั่นแหละเอาใจ
แล้วไม่โป้มัน
ปีโรย
บะต่อโคก
ปีโรย ดะทม
เชียงกงครับเก่านอก ลองยกดูสิ
ก็ต้องยกหมดนี่หรอกมันยกแต่ตัวของอยู่นั่นนะของซ้ำต้นนั่นนะ
<laughs> โอ้ย ไม่ต้องห่วงหนักแน่นอนอ่ะ
หากินข้าวเข้าไปสักตา
ช่างไปกินข้าวแล้วครับ
กินข้าวเข้าไปบ่
แวะมาดู JCM ครับว่ามาทำอะไร มาคุยเล่นกับช่างตอนครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็ เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ